เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้ ถือว่าเป็นวันวันหนึ่งนะครับผมที่ผมจะมานั่งดูย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองเมื่อ หลายๆปีที่แล้วนะครับผมอันนี้ผมสุ่มมานะ สุ่มมั่วมาเลยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็2 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย3 กุมภาพันธ์ 2022นะครับผมก็ถือว่า นานแล้วนะพูดถึง โอเค มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสียงผมเป็นยังไงเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วก็ อันนี้มันเป็นเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยฝึกเคยเล่นมาก่อนนะ แล้วก็เคยเก่งมาก่อนแล้วกันตอนนี้ก็กากแล้ว ไม่เป็นแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อยู่ในเราจะมาเล่น Blockman Go กันอีกแล้วนะครับท่าน ซึ่งใน part นี้เป็น part ที่ 8 แล้วนะผมคือ
เสียงอะไรวะเนี่ย
ผมก็
เสียงเด็กจัดอะ
ดำเนินมา
โอ้เวอร์ชัน 2.16 ผมบอกก่อนนะว่าเกม
นานแล้วนะ ไม่รู้นานหรือสั้นนะฮะ
Blockman Go เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ช่วงเวอร์ชัน
แต่ในวันพรุ่งนี้ผม ลืมบอกว่า
ประมาณเนี้ย
พรุ่งนี้ห้ามพลาดสำหรับ Minecraft นะครับเดินค่ำ
อะไรเนี่ย
2 ทุ่มนะครับ
เสียงอะไรเนี่ยอ๋อแต่ก่อนผม
เพราะว่า เห็นตามชื่อคลิปแล้วใช่ไหมฮะก็คือ
ชอบยูทูบเบอร์ คนหนึ่งเขาชอบเล่นเกมนี้มาก
Blockman Go EP 8 อีก
แต่ก่อนอ่านไม่ออกไง
ID หนึ่ง ก็คือผมมี2
XET ผม
ID
บอกไว้ว่าอะไรรู้ไหม
แต่ผมมี 3 ID ก็คือ 123 459 Love you อันนั้นคือ
อ่ะ จะเปิดคำบรรยายให้ฟัง
ID ที่ผมไม่ได้ใช้นะ
ปัจจุบันนี้ไม่ได้ชื่ออย่างนี้นะฮะเปลี่ยนหมดแล้ว
ID ต่อมาฮะ ก็คือ ID คลิปที่แล้วนั่นเองนะก็คือ ID ผมเปลี่ยนชื่อตอนเนี้ยผมเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้โอ้
คือชื่อหลักมันของมันคือ
ไอเด็กน้อย
Happy Love You ไงนั่นแหละ
รู้ได้ไงวะ
ID ที่ผมใช้แต่ชื่อมันแปลกใหม่ไงเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อ ส่วนอีก ID หนึ่งผมตั้งชื่อว่าอันนี้ถ้าใครรู้จัก
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็แล้วแต่นะไป search ได้เอามาเป็น
พูดสับสนจัง
G แต่ไม่ต้องเติมคำว่า ext เข้าไปนะ ext คือความหมายอะไรฮะ extra นะ
เย้
e
ฉลาดเหมือนสมัยก่อนอะ
x ก็คือ x
ตรงไหนวะ
ส่วน t ก็คือ ต้า extra
EXT ไม่รู้นะขออยู่กัน EXT แปลว่าอะไรนะแปลว่า extra จริงๆตัวย่อของมันแต่ก่อนผมก็อ่านอย่างนี้นะ extra คือ extra มัน x อะถูกแล้วครับผม ex อะส่วน tra tra ก็น่าจะตัว t ถูกไหมอะ แต่ก่อนตั้งชื่อตามคนดังแล้วผมลองตัดไอ้ e extra กับ underscore ออก แล้วก็ตัด underscore ตัวข้างหน้าออกแล้วก็เว้นวรรคแทน จะเป็นชื่อยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ผมเคยดูอยู่เขาก็เคยดังมาก่อน ดูบ่อย สมัยนี้ไม่ดูแล้ว <laughs> ก็ทำเกี่ยวกับเกมนี้แหละครับผมเอาไปดูต่อ
โอเคทั่วเลยนะครับผม
แต่ก่อนเกมที่ผมชอบเล่นคือสงครามเตียงหรือว่าเบสวอลนะฮะ
ใช่วันนี้คือผมจะมาไล่ quest ให้มันเหมือนกัน ก็คือไล่ให้มันเป็น
อันนี้ขออนุญาตข้ามนะครับผมเพราะเสียงมันดัง มาก
หาเลือดฉันตามหา
โอ้โห
แท้จริง เฮ้ย
เนี่ยผมทำตั้งแต่ช่วงเนี้ย คือ
เฮ้ย
สมัยนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบ6ช่องอย่างนี้เลย สมัยนี้จะเป็นแบบผมเพิ่งไปเล่นมา โอ้4 เดือนแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ย้อนกลับไปดูมันจะเป็นแบบเป็นกล่องของขวัญเลยแล้วก็ให้เราสุ่มเอาเอง ซึ่งมันก็ลุ้นดูของแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่เจอเลือดเลยอ่ะ
มันเลยลำบาก
ผมเลื่อนมันจนหมดตูน
แต่ก่อนต้องทำใจครับผม ผมต้องพูดดังหน่อยนะ
อะไรนี
สมัย่ก่อนผมไม่รู้จักคำว่าเบาเสียงครับผม
เฮ้ย นี่หลอกหรือเปล่าอ่ะปกติมันจะเจอสักอันหนึ่งไง นี่ไม่เจอเลย
อะไรเนี่ย
ผมว่ามันต้องแลกทองก่อนนะฮะมันจะได้
อะไรไม่เจออะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> อ้าว หมุนเลย เน็ตหายเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อันนี้เลือดเท่าไหร่ฮะอันนี้เลือด22
โอ้แต่ก่อนนี่แรงนี้ในเกม Blockman Go นะผมคือ แรงโกนะฮะ เราก็รู้ๆกันอยู่แหละ
อันนี้เก่าหายเหรอไม่ได้หายครับ
แรงโกใช้คำว่าอัศวินทองคำนะครับผม
เจอ นี่เลือด23ก็ยังดี เลือดน้อยมาผมหมดก่อน
เดี๋ยวดูฝีมือการเล่นสมัยก่อนกัน ผมเล่นไม่เป็นแล้วนะสมัยเนี้ย คือ กากแล้วอะ โอ้โห เพลงอย่างดัง เตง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  เตงติงเตงเตงดิ่งดิ่งดิ่งเตงเอ้ย เสียงดังยังวะ ผมขอเบาเสียงแล้วกันนะ เสียงมันดังมากเลย
โอ้
นี่อันนี้คือเป็น
2 ชั่วโมง
ของ นะครับผม คือมันมีเอฟเฟกต์ดาบอะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งถามว่ามีไว้ทำไม มีไว้สวยอะไรครับผม บอกไว้ตรงๆว่ามีไว้สวย ไม่มีประโยชน์เลย โอ้โห ยุคแรกๆ อันนี้คือยุคแรกของเกมเลยนะ ของ เอ้ย ไม่ใช่ของเกม ของแบบแมปนี้เลยอ่ะ เป็นยุคแรกสุดเลยครับผมที่ผมเล่นอ่ะ
ชื่อ
เผื่อใครไม่เข้าใจสำหรับเบสบอลนะครับผม วิธีในการเล่นเบสบอลคือเราจะต้อง ไปทำลายเตียงฝั่งใดสักฝั่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ใน Blockman Go จะมีสีสีนะครับผม คือสีฟ้า สีแดง สีเขียว และสีเหลือง ซึ่งในแต่ละเกมจะสุ่มมานะครับผมว่าเราได้สีอะไร แต่เราต้องปกป้องเตียงให้ดีเพื่อไม่ให้ศัตรูอีก3สี หรือสีไหนก็ตามแหละ มาจัดการ ทำลายเตียงของเรานะครับผม สมมุติว่าเตียงแตกเมื่อไหร่ก็คล้ายๆกับหัวใจนั่นแหละครับผม คือหัวใจ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวรีวายอ่ะคล้ายๆกับ ผมขอเรียกว่ารีวายแล้วกันนะไม่รู้ชื่อภาษาไทยเหมือนกัน คล้ายๆรีวายครับผมคือถ้าสมมติรีวายมันยังอยู่แล้วก็สามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆถูกไหม แต่ถ้ารีวายถูกทำลายหรือว่าถูกแบบ ทำอะไรสักอย่างได้แหละทำให้มันเละอ่ะ เราก็จะรีวายกลับมาเกิดใหม่ไม่ได้งงไหม ถ้างงก็โทษทีด้วยฮะ นั่นแหละกฎเดียวกันกับเบสบอลเหมือนกัน ดูต่อเดี๋ยวคลิปมันนาน มันก็นานอยู่แล้วแหละ <coughs> อุ้ยขอไป
ชายเนาะ ไปเคนชาย
ช่วงนี้ เริ่มไอมั้งแล้ว
และผู้ชมคืออันนี้ผมรู้จักคนอยู่นะ
แต่ก่อนยุคทองของคำว่า BG เลยนะ
แม่ชา ไทเลอร์เบส
BG ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน
ใช่มีคนสาวสวิชบีจี ลืมใส่รูปภาพไทเลอร์เบสลงไปด้วย
ถ้าบิงเกอร์ก็ไม่น่าใช่นะบิงเกอร์
อ้าวกลับมาเกิดแล้ว กลับชาติมาเกิด นี่ผมดูซีรีส์นะไม่เดี๋ยวผม
แล้ว 3ปีที่แล้วย้อนกลับไปผมก็อายุประมาณ
พาไปดูแต่พาดูทีหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ
อันนี้ 8 รู้สึกว่าน่าจะอายุ 8
มันเป็นซีรีส์
ไม่ 8ก็ 9นั่นแหละ อยู่ช่วงป .3 ป .4 อ่ะ
อะไรอะกลับชาติมาเกิดของเกมมินิเวิลด์นะ
ผมเริ่มทำช่วงป.3 ป.4 อ่ะนะ
ใครรู้จักมินิเวิลด์ก็รู้นะ กลับชาติมาเกิดนีนี่ก็คือ
ฝั่งขวาเผื่อใครไม่เห็นนะผมมีสีเขียวเขากำลังมาอยู่
ไอ้ ขามันเหมือนมันฆ่านีนี่อ่ะมันเหมือนมันมีคนฆ่านีนี่เว้ยแล้ว
แต่ก่อนเราต้องใช้พวกนี้แหละครับผมในการปกป้องเตียงนะ
เนี่ยอธิบายเรื่องสั้นนะ แล้วนีนี่มันแค้นไงมัน
มันมีรองเท้านินจาด้วยสมัยก่อน
ก็เลย
สมัยที่ผมเล่นแรกๆมันก็ไม่มีนะแล้วมันก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับผม
กลับชาติมาเกิดแล้วมัน ก็เลยเหมือนมันยังไม่ตายอ่ะมันนอนหลับแล้วมัน ตื่นขึ้นมาเลย
ถามว่าผมสู้เก่งไหมก็คงไม่อะ
ความหมาย
สมัยก่อน แต่อย่างน้อยสมัยก่อนผมก็ยังเดินเชี่ยวชาญแล้วกันตอนนี้ไม่อะ ไม่มี คำว่าเชี่ยวชาญอยู่ใน สมองเกมนี้เลย ไปหมดแล้วอะนูบอะ
ไอ้เขียวนี่มึงก็สัตว์
โอ้โหการต่อบล็อกผมนี่ขัดใจขัดใจ
เพื่อนมันที่มึงเกลียดด้วยอ่ะ
แต่ก่อนเวลาเหลือผมคนเดียวผมชอบปีนขึ้นไปไกลๆไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เป็นสมัยนี้ผม ไม่รู้สิ แต่ก่อนมันมีหลายด่านนะไม่ใช่แค่เรือแบบเนี้ยด่านนี้เขาเรียกว่าด่านเรือนะครับผม เรียกง่ายๆด่านโจรสลัดนั่นแหละ ด่านเรือโจรสลัด คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเก็บเนี่ยผมซ่านะสมัยก่อนผมซ่านะ ซ่าจัดอะ แล้วก็ลงไปตายแล้วก็หงุดหงิดนิดหน่อยแหละ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน งง แต่ก่อนมันมีอุปกรณ์ทำลายนะนี่แต่ก่อนใช้เบ็ดเก่งครับผมตกปลาบ่อยอ้าวไม่ใช่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย แตกหนึ่งครับผม อันนี้ไม่ได้พูดอะไรแล้วนะ อ๋อผมด่าว่าควายครับผม <laughs> ไม่ได้หมายนะ ไม่ได้คำบรรยายเขียนว่าหมายนะ ควายครับผม เนี่ยผมบอกแล้ว สมัยก่อนผมเป็นคนอย่างเงี้ย ชอบหัวร้อนง่าย สมัยนี้ก็ โอเคแล้วแหละ
ตายที่
คือเขาขี้โกงไง เพราะว่าเขามันจะมีให้ใส่รูนด้วยครับผม ซึ่งรูนอ่ะ มันจะเอาไว้แบบดูดเลือด เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ล่าสุดไปตีวิญญาณซะแล้วอ่ะ โอ้ จบไวแน่นอน ผมบอกเลยตอนนี้ ใครที่ชื่อนี้อยู่ มารายงานตัวผมด้วย เนี่ย แอมไลท์ดรีมกูเนี่ย ถึงแม้เขาน่าจะไม่เล่นแล้วแหละ 3 ปีมาแล้ว 2-3 ปีมาแล้ว เบ็ดตกปลา เอาไว้ตกคนนะผมเกมนี้ สุดยอด อันนี้มีธนูด้วยนะ แต่ก่อนกรรไกรมาตัดขนแกะได้ครับผม มันก็เป็นเรื่องจริงอะนะ กรรไกรตัดขนแกะอะ มันก็มีจริงอะ เนี่ยห้าวซะด้วยเนี่ยเราอะ โอ้ ผมยังไม่อธิบายเรื่องรูนเลย คือรูนนะครับผม มันเอาไว้ใส่แบบ ใส่เพิ่มบัฟให้เก่งๆแบบเนี้ย ซึ่งรูนที่เขาใช้กันสมัยก่อนคือรูนดูดเลือด ผมไม่ใส่รูนตีแรงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใส่ทำไม ดูดเลือดอย่างน้อยมันก็ตีตายช้า แต่ว่า เลือดไม่ค่อยลด อันนี้คือข้อดีเลย
มันบุกเลือดแม่งเข้าทีละสอง กูตายเลย
โอ้สมัยก่อนจุดลับเยอะครับ
เลือดลด
สมัยก่อนอะ แต่ก่อนเขาเปิด auto click นะผมว่า ไม่รู้มีไหม auto click อะ ดอกคลิก เฮ้ยซื้อของสิเฮ้ยซื้อของ ซื้อของวะ แต่ก่อนคนกากเยอะครับ ในทีมผมอะ คนกากเยอะ แดงติ่งแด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 ง
เนี่ย สีเขียวไม่
อ่ะประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปช่วงสุดท้าย ตอนจบเลยนะ ตอนช่วงจบคือช่วงนี้
เชี่ยสีแดง ไม่น่าเชื่อว่าสีแดง
อันนี้คือทีมเราไม่รอดนะครับผมก็เรียบร้อยคือเกมนี้ กดการนับดาวเพื่อขึ้นแรงค์ถัดไปนะครับผมมี หนึ่งแบบ ก็คือ เราจะต้อง ได้อันดับ1 ถึง 8นะครับผมแรงค์ถึงจะบวก ส่วน9ถึง16เนี่ยคือมันจะไปแข่งทั้งหมด16คนนะครับผมในแมตช์นึงนะ9ถึง16คือดาวจะลดนะครับผมซึ่งก็ มันยากไปสมัยก่อน แต่ผมเคยขึ้นแรงค์เกือบสูงสุดในเกมแต่ว่าไม่รู้ขึ้นได้ไง ผมยังไม่ได้ดูซีซั่นเลย ก็ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นไหนรู้สึกจะ2หรือเปล่า2หรือ1จำไม่ได้ละ ผมต้องย้อนกลับไปดูช่วงต้นก่อน แล้วผมอยู่แรงอะไร จำไม่ได้เลยว่ะ
เล่นกันเลย โย่
อะไร
แต่ผมบอก
อ๋อผมเริ่มเล่นซีซั่น2ซีซั่น1ก็เข้ามาทันแหละครับผมไม่ได้เล่นแต่ว่าซีซั่น1อยู่แรงกากสุดเลยแต่เดี๋ยวมาไปห้องน้ำอีกแล้ว โอเคมาแล้ว นั่นแหละ ซีซั่น2เดี๋ยวผมค่อยถ้าว่างๆเดี๋ยวค่อยพา ไปดูคลิป Blockman Go เดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปปิดท้ายจบแล้ว ตอนนี้ก็ฤดูกาลคือซีซั่นนะก็ใกล้ถึงซีซั่น10แล้วครับผมตอนนี้ รู้สึกว่านะ แต่ก็ไม่นานแหละผมเห็นเข้าไปล่าสุดคือซีซั่น7ตอนนี้น่าจะ8ไม่ก็9แล้ว ก็โอ้ นานแล้วนะ แต่ก่อนเกมนี้ผมก็ ติดอะง่ายๆ ก็ไม่เข้าใจว่าผมจะติดไปไหนก็ไม่รู้ โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้กันละกันนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับฟู